มาชมบรรยากาศนั่งรถไฟออกจากสถานีลพบุรีผ่านพระปรางค์สามยอดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย ซึ่งรถกำลังจอดอยู่ที่สถานีรถไฟลพบุรีนะครับผม
กรุณาฝากถุงต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะครับสถานีลพบุรีก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรี ตอนนี้สถานีนะครับก็ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ เดี๋ยวเมื่อขบวนรถออกจากสถานีลพบุรีเนี่ยเราก็จะผ่านพระปรางค์สามยอด ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟลพบุรี ก็มีผู้คนนะครับเดินทางมาลงที่นี่กันเยอะ เพราะว่าที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม พระปรางค์สามยอดแล้วก็โบราณสถานสำคัญต่างๆ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นถนนนะครับผม ในช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีร้านขายของกินเยอะเลยนะครับที่ที่ถนนแห่งนี้ ตอนนี้เราก็เห็นพระปรางค์สามยอดนะครับ บริเวณทางด้านฝั่งซ้ายของเรา เดี๋ยวเราก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับ ทางด้านฝั่งทิศเหนือของสถานีลพบุรี ทางด้านนี้ก็มีโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งนะ อยู่ทางด้านหลังของสถานี นี่ทางด้านนี้ก็เป็นซุ้มเครื่องกั้นนะครับ เป็นซุ้มเครื่องกั้นศาลพระกาฬ ฝั่งขวานะครับก็จะมีศาลพระกาฬด้วย ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นพระปรางค์สามยอด นี่นะครับ เราก็กำลังจะผ่านพระปรางค์สามยอดนะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับผม นะปัจจุบันนะครับ ลิงก็น้อยลงนะครับ บรรยากาศดูโล่ง นะโอเคนะครับ ก็เก็บบรรยากาศที่ลพบุรีมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณการติดตามและรับชมจากเพื่อนๆทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ